ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลอยู่กับคลิปตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2021 ใน EP ที่ 8 แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปชมคลิปกันเช่นเคยฝากคอบอลทุกท่านกดปุ่ม Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ฟอร์มเข้าตาแมนซิตี้สนใช้ออปชั่น 25 ล้านปอนด์ซื้อดักลาส ลุยส์กลับถิ่น เรือใบสีฟ้าตกเป็นข่าวว่ากำลังแสดงความสนใจใช้เงื่อนไขการซื้อดักลาส ลุยส์มิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่ากลับมายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกครั้งนะครับในราคา 25 ล้านปอนด์ดักลาส ลุยส์กองกลางชาวบราซิเลียนย้ายจากวาสโกดากามามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ล่ะครับแต่ว่าไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ก่อนจะถูกปล่อยให้กับแอสตันวิลล่าในราคา 15 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 นะครับและทางเรือใบสีฟ้าก็ไม่ลืมจะใส่ออปชั่น Buyback Clause หรือว่าเงื่อนไขการซื้อกลับเอาไว้ในดีลนี้ด้วยนะครับโดยนับตั้งแต่ที่ลุยส์ย้ายมาอยู่กับสิงห์ผงาดเขาก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับภายใต้การคุมทัพของดีนสมิธโดยลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 69 นัดในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาล่ะครับทั้งนี้ตามรายงานข่าวของไนตี้มินอ้างว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นแฟนตัวยงของลุยส์อยู่นะครับและต้องการจะใช้เงื่อนไขซื้อกลับมาในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อดึงดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ให้หวนกลับมายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกครั้งแหละครับในราคาที่สนนไว้ 25 ล้านปอนด์ครับและนอกจากเรือใบสีฟ้าแล้วยังมีหลายสโมสรแสดงความสนใจในตัวลุยส์นะครับอย่างเช่นแอตเลติโกมาดริดทีมดังจากลาลิกาสเปนเป็นต้นด้วยแหละครับ เพิ่มตัวเลือกอีกเชลซีสนดึงตราโอเล่จากวูฟเสริมทัพซัมเมอร์นี้ สื่อดังแดนผู้ดีรายงานข่าวว่าเชลซีกำลังสนใจจะดึงอาดามาตราโอเล่ปีกตัวเก่งของวูฟแฮมตันวอนเดอร์สไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแม้ว่าอาดามาตราโอเล่ปีกกล้ามโตของวูฟแฮมตันวอนเดอร์สจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรในฤดูกาล 2020-2021 ที่ผ่านมาโดยยิงไปเพียง 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ซึ่งต่างจากฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับทัพหมาป่าเลยครับแต่ก็มีข่าวลือว่าเขาได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำอยู่ตลอดเวลาโดยตราโอเล่เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโมลินิวส์อีก 2 ปีครับซึ่งเขาก็ตกอยู่ในกระแสข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการย้ายทีมมาโดยตลอดโดยล่าสุดมีรายงานข่าวว่าสิงห์บลูเชลซีต้องการดึงเจ้าตัวไปร่วมทัพแหละครับโดยตามรายงานข่าวจากเดอะเทเลกราฟสื่อของอังกฤษระบุว่าโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซีจะได้รับเงินสนับสนุนเสริมทัพนักเตะราว 200 ล้านปอนด์นะครับสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และตราโอเล่ก็อยู่ในรายชื่อแข้งเป้าหมายของกุนซือชาวเยอรมันด้วยโดยในรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่าทูเคิลเป็นแฟนตัวยงของตราโอเล่นะครับและเชื่อว่าดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้จะสามารถเพิ่มมิติเกมริมเส้นทางฝั่งขวาได้ทั้งการเล่นตำแหน่งปีกแล้วก็วิงแบ็กแหละครับโดยหากวูฟตั้งราคาขายที่เหมาะสมเชื่อว่าสิงห์บลูส์ก็พร้อมจะยื่นซื้อทันทีนะครับสำหรับตราโอเล่ยิงให้กับหมาป่าไปแล้ว 10 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์จากการลงเล่น 131 นัดในทุกรายการแล้วก็ถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดลุยศึกยูโร 2020 อีกด้วยแหละครับ ใกล้แล้วสื่อเยอรมันเผยผีแดงจ่อปิดดีลซานโชหลังบรรลุสัญญาส่วนตัวแล้ว สื่อเยอรมันรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเจดอนซานโชเป็นที่เรียบร้อยทว่าจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเจดอนซานโชมาอย่างยาวนานและต้องการคว้าดาวเตะวัย 21 ปีมาเสริมแกร่งตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วล่ะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินจำนวน 108 ล้านปอนด์ตามที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งค่าหัวเอาไว้อย่างไรก็ตามปีศาจแดงยังคงมีข่าวเกี่ยวกับแข้งทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่องขณะที่รายงานข่าวเพิ่มเติมว่าเสือเหลืองพร้อมขายซานโชออกจากทีมนะครับสนนราคาอยู่ที่ 80 ล้านปอนด์เพื่อนำเงินไปสู้วิกฤตสโมสรในภาวะโควิด -19 แหละครับกระทั่งล่าสุดสปอร์ตวันสื่อของเยอรมันเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้คว้าตัวซานโชมาเสริมแกร่งได้แล้วหลังจากบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะโดยเหลือเพียงแค่ยื่นข้อเสนอให้กับดอร์ทมุนด์อย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับทั้งนี้ซานโชสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับดอร์ทมุนด์ด้วยการลงสนามไป 137 นัดในทุกรายการทำไป 50 ประตูกับอีก 64 แอสซิสต์เลยนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ